Cute bear,
โอ้
isn't it?
เฮ้ยน่ารักเลยเนี่ยมาครับวันนี้เราจะมาลุยสกินใหม่คีร่ากันนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากๆน่ารักซะจนมีคนเอาไปทำไม่ดีมีร้ายเลยนะครับโอ้โหโคตรจิตเลยไหนๆก็รีวิวแล้วเอาให้สุดแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นภาพหน้าโหลดนะใช้ได้เลยนะครับ
Don't run from me!
เปิดมาก็คลิปหายตัวหนึ่งนะครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
แล้วนี่เมย์มาไทยอีกเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วไม่สี่เดี๋ยวไปถักเลนออฟต่อครับโอ้โหไม่ได้กิฟโอ้โหแย่อะไรงี้ไม่สี่ครับรอสี่ก่อน
I can't wait to see what happens next.
อ่ะโอเคครับสี่นะครับเดี๋ยวพาแพนด้าขึ้นไป เอามังกรกัน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ต้นเกมนี่ถ้าเป็นมังกรนี่โอ้เป็นเรื่องนะทีมเขาเป็นแมนไทเลนด้วยนะครับ
Where do you think you're going?
เฮ้ยแล้วแพนด้าโอ้แพนด้าไปดักเรือม้า
Slayer have appeared.
Sephira is mine.
มาเราตายอีกเฮ้ยเอาแล้วโอ้
Don't run from me!
รู้สึกเหมือนงานจะงอก
On the enemy Sage Golem.
มา
No one can stop
ลองดูครับผมโอ้รับไม่ได้
Has been defeated.
โอ้มาเพียบเลย
Is not ready.
คีก็ไม่เข้าพุ่มซะดีโอ้เรียบร้อยโอ้เสียบูแล้วรีวิวคีร่าแบบไม่บู
Run from me!
<laughs> ฟาร์มช้าแน่อย่างนี้ถ้าหากเราฟาร์มช้านะครับก็เร่งความเร็วคลิปนะครับก็จะฟาร์มไวขึ้นนะนี่ครับฟาร์มแบบโอ้ติดเทอร์โบมากมาครับเตรียมตัวเอา Dark Slayer กันแม่งที่อยู่ข้างบนนะ
I want a hug. You're the apple of my eye.
เฮ้ยเพนนะ
I'm coming for you.
เฮ้ยดาเปิดได้แล้วเฮ้ยนี่มันดาที่จริงใจ
Don't run from me.
โอเคครับได้ double kill เลยเอาละอย่างงี้เกมไหลแล้วตะกี้นี่เขาป่วนรับฟ้าเรา
Has not respawned.
เฮ้ยขอคืนบ้างเราฟ้านิดนึงครับจะเกิดแล้ว
Under attack.
โอเคครับได้มาฟ้าไปแพนด้านี่ <laughs> ขยันแท็กมากนะแต่ดีครับดีครับเหมือนกับคอยช่วยซ้อนครับใช้ได้เลยก็เดี๋ยวเสริมเกร็ดความรู้นิดนึงแล้วกันนะครับก็ถ้าป่าไม่อยู่ฟ้าเล่นเนี่ยก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับฟาร์มเท่าที่ฟาร์มได้ฟาร์มช้าหน่อยไม่เป็นไรอ่าก็ฟาร์มไปนะครับแล้วก็พยายามจะบวก
Iron defense line has disappeared.
แล้วก็คีร่าเนี่ยมันก็จะเริ่มเก่งตอนมีดาบแซดนะครับ ถ้าจะไม่มีดาบแซดเนี่ยก็
Which one's the real me?
เอ่อไม่ต้องรีบบวกมากก็ได้นะครับ ฟาร์มไป ตรงกลางคลิปเข้าครับ เดี๋ยวเขาไปรับคลิปเลยไง
I need one for me.
เอลซูบอกให้รวมกลุ่มนะ เอาจริงไอ้ป้อมบนอะปล่อยก็ได้เอาแล้วขึ้นไปเฉย
I miss my mom's.
โอ้ป้อมบนเลือดนิดเดียวเอง ปล่อยก็ได้ครับ เอากลางเนี่ย เกียร์มา
No one can stop love.
เฮ้ยมีแข็งอีกโอ้เรียบร้อย เดี๋ยวรอดาบไส้ก่อน มาตอนนี้ดาบสั้นมาแล้วครับ แล้วชีวิตของคีร่าจะเปลี่ยนไป อ่าเพลรับกลาง
Those who came between me and Sephira.
เฮ้ยเราเพนออกมาอย่างนี้ ไฟนี้เราชนะนะครับ สู้ได้เพราะ อะไรเพราะว่า
No one can stop love.
เพนเนี่ยออกดาบฟาร์มเต็มก่อนนะครับ ถ้าออกดาบแซดก่อนจะเก่งกว่านะครับ
Enemy.
แต่ก็เกือบตายเหมือนกันนะ <laughs>
Clear the minion wave.
เอ้าแล้วนี่มันแนะนำไอเทมอะไรให้ผมเนี่ย
An ally has been
มันมาแนะนำแหวนแดงสองอันนะ
No, no, no.
โอ้
Sorry.
ใส่แหวนสองอันนี่มันไม่ เพิ่มนะครับไม่เพิ่มลด cooldown นะเพิ่มแค่ชิ้นเดียวนะครับ
Which one's the real
Middle lane tower is under attack. Ultimate. Dragon
เฮ้ยตรงกลางอะไรเนี่ย
defeated.
เฮ้ยเราอ้อมมาทางนี้ด้วย <laughs> อะไรกันไม่รู้
You have defeated an enemy.
เฮ้ยนี่มันแหวนเวท
Which one is the real me?
<laughs> โอ้โห แหวนนี่เอาจริงจัดเลยเนี่ย
Don't run from me.
Ultimate.
Where do you think you're going?
มาตอนนี้ดาวความเต็มครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปขึ้นเป็นฟอร์สการ์ดแล้วกันครับ รู้สึกตะกี้โดน damage แรงเอาเรื่องเลย
Team has destroyed.
ได้คีร่าแผ่นนี้ต้องอึดหน่อยอะเล่นพลังแฝงโล่ดี
Dead wrong.
เกมนี้ผมใช้พลังแฝงโล่นะครับ เอาจริงคีร่า skin นี้เนี่ยผมว่าโมเดลมันสวยมากนะ ถ้าหากเขาเติมเอฟเฟกต์แบบพลังการอลังการหน่อยเนี่ยโอ้ขายราคาแพงได้เนี่ย
No one can take my kill.
เฮ้ยเดี๋ยวมา น่าโดนมากนะ
No one can stop love.
นอกจากชาป้อมแล้วครับเนี่ย เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
เอ้า
I want a hug.
อะไรครับ <laughs> เล็งตอนไหนก็ไม่รู้ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Our Dragon Lane Tower
เอามา ครับเอา Dark Slayer กันดีกว่า
attack.
Your tower has been destroyed.
เล่นคีร่านี่ถ้าใช้ skill หนึ่งโดน
Has destroyed a tower.
เนี่ย แล้วตามด้วยสองนี่โอ้ damage เยอะมากนะ ครับ
Don't run from me.
แต่ว่าถ้าหนึ่งไม่โดนนี่อ่า damage ของคีร่าหายไปเยอะเลยนะ
Kill.
แล้วแวนดาบสายฟ้านี่สูตรไหนวะ <laughs> ไม่เจอนานแล้วเนี่ยแวนดาบสายฟ้า
Oh. I want a hug.
ฟาร์มเอาฟ้าไก่ครับ
Dark Slayer has been summoned.
อ่าเห็นมังกร แต่ว่าตอนนี้อ่าอย่าไปเสียเวลาตีนะครับ ถ้าจะตีต้องมีเพื่อนมาช่วยตีนะ เราติด curse อยู่นะครับ
Coming for you.
แล้วเพนน่าจะเอาได้นะ
Those who came between me
รอ skill ulti ใกล้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยโดดเข้าไปนะ
all died.
เราใจมี skill ไว้ออกนะครับ
Where do you think you're going?
นี่มาหลอดเปิดไฟนะ
An enemy has been defeated.
No one can see.
โอ้ยโดนไล่มาครับ โอ้เร็วมาโดดพอดี
Your team has destroyed a tower.
มาครับฟอร์กามาแล้วไม่ไหวแล้วครับ เกมเอื่อยเหลือเกิน
Ultimate.
ตอนนี้แวนนี่เขาถือไอเทมรวยที่สุดในทีมนะครับ
An ally has been defeated.
ผมก็ตัดสินใจตัดไปเลยแล้วกันโอ้แล้วข้างบนนี่ creep เข้าด้วย เอ้ยแล้วเหตุเองครับไปกัน creep <laughs> อะไรครับนั่น
Cannoneers have spawned.
ไม่มีคนไปเคาะด้วยนะ เฮ้ยมาหลอดไฟอยู่ครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับได้ป้อมไป
Don't you
มาครับกันครับลุยกันต่อ ครับ
dare run away from me.
เดี๋ยวสอบทีนิดนึงครับ ตอนนี้มี buff แดงกับ buff ฟ้านะครับ
I need backup.
เอา buff แดงก่อนนะครับ แล้วค่อยไป buff ฟ้า เพื่อ ที่
Don't run from me.
จะได้มี buff ฟ้าเล่นนานขึ้นนะครับ
Uh-uh.
คีร่ามาสำคัญที่ buff ฟ้าไง
Yeah. Which one is the real me?
An enemy has been defeated.
เฮ้ยแพนด้าไปเรื่อยๆได้ เอาแล้วทีนี้ ฟาร์มเอา buff ฟ้าก่อนแวนนี่ขึ้นโอกาสแล้วนะครับอ่า แล้วเลนล่างมีวัวครับ แล้วเพนเหมือนจะไม่ดูแบบด้วย เรียบร้อยครับ เจอแพนด้ากระซวกป้อม เฮ้ยแพนด้าบอกสบายแล้วยี่
Your team has destroyed a tower.
เลนล่างคิดว่าเข้าด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวมา อ้าวแวนครับมาคนเดียว
I'm coming for you.
เฮ้ยเพจจะซ้อน
You have defeated an enemy.
โอ้นี่มาเยอะจัด
I want a hug.
เออเดี๋ยวเรื่องเนี่ย <laughs> มีฟอยกายครับกับอ่าแฝงโล่ครับ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เล่นกีฬาแผ่นนี้อีกทีมหนึ่ง damage แรงเกินไม่เล่นสายโล่ได้ยาก
Don't run from me. No one can stop love. I miss my mom's cooking.
ตอนนี้เกมได้เปรียบมากแล้วนะครับ
Don't run from me.
ทีมเขานี่ตายสองนะเราหาเลือดคืนนิดนึงนะครับ
Has destroyed a tower.
ตอนนี้เจ้ากอเว่มาแล้ว ตอนนี้เอามาเอา dark ก็ดีนะครับ เอาตอบเพื่อนเอ้ยเพื่อนไปเล่น เอามาเล่นกันเล่นไหม
Onslaught.
โอ้มาหลอดปิดคิวเพนได้ด้วยเยี่ยมเลย
Real me. Where do you think you're going?
เร็วมาคลั่ง <laughs> โอ้ยครับสวนได้ครับเร็วมาล่วงเลย
Double
โอ้โห มาอย่างเยอะ เอาแล้วก็ตะกี้ที่เดินหน้าตายนะครับเพราะว่าเราเวลากด skill สองเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาชนเส้นสามเหลี่ยมนะครับมันจะติด stun นะครับพอติด stun ปุ๊บเนี่ยเราก็สวนได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ย้อนตายหมดนะครับปล่อยเพื่อนกลับบ้านเลย <laughs> อ่ะโอเคครับจบเกมครับ เกมนี้นี่อ่าเราต้องเมทเยอะเนี่ยก็เป็นเกมในช่วงรังคอนสามสิบแปดดาวไปสามสิบเก้าดาวนะครับ เกมนี้ เอ็ม วี พี เป็นของอินินนะครับ โหเราได้ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะเซตไอเทมก็ตามรถตอนนี้เลยนะครับก็ลองไปเล่นกันได้นะครับเซตนี้อึดดีครับถ้าคีร่ามันอึดพอที่จะ กล้าโดดเข้าไปย่ำเขาได้เนี่ยอันนี้ก็เออเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.